สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 72 จากเมื่อวานนี้ 77 กับบรรยากาศของตลาดคริปโตที่ทั้งสาย long และสาย short ตอนนี้นั่งปรับทุกข์กันนะครับ เมื่อคืนนี้ตัวเลข Nonfarm ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐอเมริกา ออกมาแย่มากนะตลาดคาดการณ์ประมาณ 180,000 ตำแหน่ง ออกมาที่ 272,000 ตำแหน่ง สูงกว่าที่คาดการไว้ เกือบแสนตำแหน่ง นะครับ แถมตัวเลขอัตราการว่างงานก็เป็นขาขึ้นนะจากเดิม 3.9%ขึ้นมาเป็น 4%สูงสุดในรอบ 2 ปี นะครับ อัตราค่าจ้างรายชั่วโมงสหรัฐอเมริกาก็เป็นขาขึ้นนะขึ้นมา 4.1%ปีต่อปีนะครับ ค่าแรงรายชั่วโมงเนี่ยตรงนี้basic เลยนะถ้าค่าแรงขึ้น คนก็มีตังจับจ่ายใช้สอยนะโอกาสที่ ร้านค้าต่างๆ จะลดราคา ค่อนข้างยากนะโอกาสที่inflation จะยิ่งสูงขึ้นเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับ บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขแรงงานสหรัฐอเมริกามีทั้ง unemployment คนที่ตกงานและคนที่ได้งานมีตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า กลุ่มประชากรที่พร้อมจะทำงาน กลุ่มที่ ทำงานอยู่แล้วหรือพร้อมจะทำงาน พร้อมที่ถ้าใครรับเนี่ยทำได้เลยเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เพิ่มขึ้น นะครับ ในขณะที่ ป้ายโฆษณารับสมัครงานนะโฆษณารับสมัครงานตามหนังสือพิมพ์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มันเป็นขาลงนะมันก็เลยมีทั้งคนที่ได้งานและคนที่ตกงาน นะครับ ทีนี้คนใหม่ที่เข้ามาคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจว่า ตัวเลขแรงงานที่เราเอามาพูดกันนะยกตัวอย่างตัวเลข Nonfarm ที่ผมบอกว่า ถ้ามันสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ มันจะไม่ดีต่อทั้งหุ้นทั้งคริปโตทั้งทองคำ ถ้ามันต่ำกว่าแล้วมันจะดีเนี่ย เราต้องเข้าใจกันว่ามันเป็นแค่ตัวเลขพาดหัวข่าว มันเป็นแค่ตัวเลข กลมๆเนื้อๆนะครับ ในการ survey ตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันมีเป็น 10 10 survey มีทั้ง survey ratio ตลาดแรงงานของ คนอเมริกันทั่วไปเนี่ยว่าต่อประชากร 100,000 คน ตอนนี้คนทำงานกี่คน คนที่เป็นคนอเมริกันเกิดในสหรัฐอเมริกา ว่างงานกี่คนทำงานกี่คน คนที่เป็น immigrant คนที่อพยพไปเนี่ยทำงานกี่คนว่างงานกี่คน แล้วก็คนที่ตกงานครั้งแรกกี่คนนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ survey นะตรงเนี้ย มันมีการชั่งน้ำหนักไม่เหมือนกัน มีนักวิเคราะห์ที่เด็ดตัวเลขนี้มาใช้ เด็ดตัวเลขนั้นมาใช้ วิเคราะห์ในการลงทุนหุ้นลงทุนคริปโตเนี่ย บางคนก็ใช้ต่างกัน นะครับ แต่เมื่อคืนยกตัวอย่างตัวเลข Nonfarm เนี่ย Nonfarm มาจาก ตัวเลขฝั่งผู้ประกอบการ นะฝั่งหน่วยงานที่ทำ survey เนี่ยเขาก็จะโทรหาพวก HR บริษัท เอ๊ะบริษัทคุณเดือนนี้รับกี่คนนะเดือนหน้ามีโอกาสจะรับกี่คนนะครับ ส่วนในฝั่งของ household survey นะตัวเลขที่หน่วยงานภาครัฐโทรไปหาคนที่บ้านนะที่บ้านคุณตอนนี้อยู่กันกี่คนอายุเท่าไหร่ทำงานกี่คนตกงานกี่คนเนี่ยตรงนี้ตัวเลขผลปรากฏว่าออกมาไม่ดีนะฮะตัวนี้คนตกงาน 48,000 คน ที่ออกเมื่อคืน นะครับเพราะนั้น ถึงแม้ตัวเลข Nonfarm ที่ได้จากฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยมันอาจจะดูมีน้ำหนักอาจจะดูน่าเชื่อถือกว่าโทรไปหาคนตาม ชาวบ้านชาวช่องเนี่ย แต่ตอนนี้มีนักวิเคราะห์หลายคนที่มองว่าไอ้ตัวเลข household survey ตัวเลขคนตกงานที่เขาโทรสุ่มไปเช็คเนี่ย มันก็เริ่มมีน้ำหนักมันเริ่มมีน้ำหนักพอที่ เฟดอาจจะใช้เป็นบรรทัดฐานว่า เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยปีนี้ก็ได้ นะครับมันเลยทำให้เมื่อคืนนี้ตลาดจนกระทั่งตอนนี้เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะงานเข้าทั้งสาย long สาย short คริปโตหุ้นวิ่งเป็นไก่ไม่มีหัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลแน่นอนจบที่ CPI จบที่ ดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นอย่างที่ผมเรียนนะมกราคม 3.1 ของล่าสุด 3.4 นะครับเพราะนั้น เราต้องมาดูว่า FOMC ครั้งต่อไป 12 มิถุนายนที่จะถึงนี้เนี่ย ลุงจะเริ่มจะบ่นเรื่องตลาดแรงงานยังไง นะครับสำคัญสุด FOMC รอบนี้เป็น FOMC ที่มาพร้อมกับสมุดพก Summary of Economic Projections นะตรงเนี้ย เฟดจะบอกเลยว่าปีนี้เราจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งครั้งที่แล้วบอกลด3ครั้ง ครั้งนี้เนี่ย ตลาดหลายคนมองว่าตลาดน่าจะ price in นะราคาเนี่ยมันน่าจะสะท้อนแล้วว่าทั้งหุ้นทั้งคริปโตเนี่ยเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย ครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับเพราะนั้น ถ้า Summary of Economic Projections เขียนว่าเฟดลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่งขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่าทุกอย่างสวยงามสำหรับตลาดคริปโตนะฮะแต่ว่าถ้ามันโชว์ว่าปีนี้ไม่ลดเลยเนี่ยตรงนี้งานเข้าได้ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคาดว่าอย่างน้อยต้องลดครั้งหนึ่งเพราะปีนี้เป็นปีเลือกตั้งนะครับทั้งนี้เราก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันมาดูกันต่อไป เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม